สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ เปิดตัวด้วยโลโก้ร้านขวัญไปเลยค่ะ กับขวัญมอเตอร์ซาวด์ของแต่งเหนือธรรมชาติ ชื่อนี้ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะคะ ชื่อนี้รับประกันตลอดการใช้งาน ชื่อนี้มีปัญหาเข้ามาอย่างเดียวรับประกัน service ให้นะคะ
มาร้านขวัญ
ทำรถ
มาร้านขวัญนักศึกษาก่อนนะว่าที่ร้านทำอะไรบ้างนะ
นี่นะคะกับคันนี้เลยนะคะ มาร้านขวัญนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะทำรถลูกค้าให้เหมือนรถตัวเองเมื่อกี้นอนกลิ้งเกลือกกันไปเลยกับคันนี้ทำท่ามกลางสายฝนวันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลย คิวช่วงเย็นจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
คันนี้นะครับผมก็มีปัญหาเรื่องเอ่อการเครื่องร้อนหรือว่าการเดินทางไกลอะไรเงี้ยผมฮะต้องบอกว่า oil cooler เนี่ยนะครับผมฮะมันไม่ใช่ว่าเอ่อใส่แล้วอุณหภูมิเอ่อหม้อน้ำจะลดลงใช่ไหมฮะแต่เนี่ย
จะลดความร้อน อืม
oil cooler นะครับมันช่วยลดอุณหภูมิภายในห้องเครื่องนะครับสำหรับรถที่ใช้งานหนักๆนะครับผมฮะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
มันก็ช่วยอีกระดับหนึ่งฮะแต่เนี่ยสายยาวมากเลยใช้น้ำมันประมาณสองลิตรนิดๆนะครับผมครับตอนเนี้ยหัวเนี้ยอุ่นนะครับผมร้อนมากตัวเนี้ยร้อนมากเท่ากับว่า
อ่ะฮะ โห
ระบบเดินนะครับผมเดินเข้านี่นะครับออกนี่นะครับผมเข้าไปนู่นต่อเลยนะครับและดีไซน์การติดตั้งนะครับผมฮะโอ้โหสวยงามเหมือนรถหุ่นยนต์เลยนะเจ้าของชอบมากพี่ทิศชอบป่ะกินข้าวก่อนไหม
อืม อ่า ชอบมาก คันนี้ของรถพี่สมคิดของเรานี่เองเดินทางไกลไปทั่วทุกจังหวัดแล้วแหละ ใครที่เคยเห็นในตามกลุ่มนะคะ ไปมั่วทั่วโลกหรือว่าตามกลุ่มใน Forza ก็ตาม พี่สมคิดของเราเนี่ยเดินทางไปไกลมากๆเลย ติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์จากร้านเราไปแล้วนะคะ ไฟสปอตไลท์ยังใช้ได้ดียังใช้ทนอยู่นะคะ
เราไปดูตอนทดลองอีกทีนะคลิปนี้นะโอเคเดี๋ยวลองทีนี้
อ่า โอเค อันนี้ก็คือเรารีวิวให้ดูค่ะสำหรับการติดตั้ง oil cooler นะคะ เบื้องต้นติดตั้งตำแหน่งนี้นะคะ นี่แล้วก็ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่นะคะ บอกแล้วค่ะวันนี้เหมาทั้งวันเลยนะคะ ประมาณ สี่ห้า โมงนะคะ ฝนตกด้วยนะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูให้พี่คิดลองขับขี่ดูแล้วกันว่าพอขับขี่แล้วจะเป็นยังไง จะขับได้หรือเปล่าเธอฝนตกขนาดนี้
ไม่ทำไม่เป็นไร
เออโอเค แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้รีวิวไปแล้วค่ะสำหรับการติดตั้งชุด oil cooler สำหรับ Forza พ่วงข้างพอ Forza Skylab คันนี้นะคะ สวยสดและงดงามมากๆเลย โอเค สวัสดีค่ะ ทดสอบค่ะ การติดตั้ง oil cooler ค่ะ กับรถสามล้อพ่วงข้างนะคะ Forza นะคะ สามห้าศูนย์ ไม่ขวัญได้ออกไปกลางฝนเลยค่ะ เพราะว่ามันต้องทดสอบลองนะคะ ว่ามีอะไรรั่วซึมไหมนู่นนี่นั่นนะคะ นู่นค่ะ ไปทดสอบยันนู่นเลยค่ะ หน้าหมู่บ้านค่ะ ลงขึ้นเทิกลงลูกระนาดให้รู้นะคะว่าเป็นยังไงกันไปเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โหเป็นไงเห็นลำแสงไฟไหมคะ นั่นแหละค่ะ จะเห็นไฟชัดเจนนะคะ อ้าว หนูก็ต้องกางฝนกางร่มเลย อ่า มันต้องต้องทดสอบให้รู้ค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ค่ะ ออยสำหรับ oil cooler เนาะ อ่า
เช็คว่าหยดหรือเปล่านะ
โอเค เป็นไง เปียกแล้วดี โอเค โอเคค่ะ สำหรับการทดสอบถือว่าโอเคผ่านใช่ไหม
โอเคผ่านไม่ได้ขอดูโป้ง
โอเค นั่นไงเช็ดไว้ให้แล้วอ่ะ หลังจากทดสอบขีบขี่ก็ต้องตรวจเช็คนะคะ ว่ามีการรั่วซึมไหมนะคะ
ผ่านผ่าน
โอเค ผ่านไม่มีปัญหา
ครับดูหน้าดูหน้า ข้างหน้าผ่านครับระบบความร้อนนะครับไหลออกไหลเข้าดีเลยนะครับเรียบร้อยโอเค
โอเคค่ะ
ผ่านจ้า
สำเร็จค่ะสำหรับ oil cooler คันนี้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ